สถานีวิทยุมหาจุฬาเชียงใหม่ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหก เมกะเฮิรตซ์ ขอเสนอ ข้อคิดเพื่อชีวิตเป็นสุข วันนี้เสนอตอนข้อคิดจากพระอาจารย์
หลวงปู่มั่นกล่าวไว้ว่า พรที่ประเสริฐที่สุดคือพรที่มาจากการสร้างความดี ความดีที่ดีที่สุดคือความดีที่ตัวเราเองสร้างขึ้นมา โดยที่ไม่ต้องให้ผู้อื่นอวยพรให้